เราจะไปที่ฮอกไกโด การขึ้นเครื่องบินครั้งแรกของชิกิจังนะคะขึ้น ตอนนี้ชิกิจังก็รู้สึกว่ายังไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ในการขึ้นเครื่องบินนะคะ เราถึงโรงแรมแล้วนะคะ ที่เราอยู่คือตรงนี้นะคะ แล้วก็มี ข้างบนนะคะมีสปาด้วยนะคะ โอ้ยทุกคนน่ากินมาก เสียงดังมากเลยนะคะในนี้พี่จังก็นั่งเล่นนะคะ ฝั่งโน้นก็หิวแล้ว ไม่พูดไม่จาเลย สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง BeMariam Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคนก็เวลาประมาณตีห้าแล้วนะคะ ทุกคนบีก็แต่งหน้าเขียนคิ้วแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเรานะคะ ทุกคนครอบครัวเรานะคะ จะไปเที่ยวในรอบหนึ่งปีนะคะ ทุกคนนั่นก็คือเราจะไปที่ฮอกไกโด ซึ่งฮอกไกโดนะคะ ทุกคนเป็นครั้งแรกนะคะของบีเนาะซึ่งตั้งแต่บีมาอยู่ญี่ปุ่นนะคะทุกคนไม่ค่อยได้ไปไหนเลยนะคะ ทุกคนก็ทำงานเลี้ยงลูกแล้วก็ตอนมาอยู่ใหม่ ๆ ก็คือ ท้องนะคะทุกคนท้องน้องชิกิจังเนาะแล้วก็ไปไหนไม่ได้ โดยเฉพาะก็คือปัญหาเกี่ยวกับโคโรนานะคะ ทุกคน บีก็จะทำงานอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่กล้าออกไปไหนนะคะ ทุกคนกลัวโคโรนานะคะโคโรนาที่ญี่ปุ่นก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ มีแบบทั้งประเทศนะคะ ทุกคนมีแค่แบบร้อยกว่าคนจากที่วันหนึ่งแบบเป็นพันหลักพันเลยนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะจะไปที่ฮอกไกโดนะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะว่าบรรยากาศนะคะของฮอกไกโดจะเป็นยังไง แล้วก็วันนี้นะคะ ทุกคน ชิกิจังจะขึ้นเครื่องบินครั้งแรกด้วยนะคะ ในอายุตอน เก้า เดือนนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่านางจะเจ็บหูหรือเปล่ามาม่าแบบเป็นห่วงมากบีเป็นห่วงมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปรอลุ้นนะคะ ทุกคนว่าชิกิจังจะร้องไห้หรือเปล่านะคะ ทุกคนอยู่บนเครื่องเนาะแล้วก็บรรยากาศของวันแรกนะคะ ทุกคนจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนไปชมกันเลยบ๊ายบายไปเจอกันที่ airport นะคะ ตอนนี้บีก็มาถึง airport แล้วนะคะ ทุกคนมาถึงที่สนามบินฮาเนดะนะคะ แล้วก็เช็คอินเข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาข้างในแล้วเนาะบีรอเวลาประมาณแบบ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีเองนะคะ ทุกคนก็คือเราจะไม่ไปเล้านะ เราก็จะแบบมาทานข้าวก่อนนะคะ รองท้องก่อนนะคะ แล้วก็จะไปนั่งรอขึ้นเครื่องเลยนะคะ ถึงแล้วนะคะ ทุกคนนี่ราเมงของเราซุปน่ากินมาก เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะคะ ชิกิจังนั่งรอนะคะ กินขนมรอ โอ้โห อาชิ นั่งแล้วนะคะชิโนจังอยู่ตรงนี้ ชิโน ระหว่างชิกิจังรอหมาม้าทานข้าวนะคะ ทุกคนก็พากันเปลี่ยนกันนะคะ แบบคนนึงกินก่อนแล้วก็ให้ดูชิกิจังนะคะ คุยเป็นเพื่อนเนาะ ถ้าชิกิจังจะเหงานะคะ ทุกคนนางจะดื้อนะคะ ทุกคนอยากจะปีนลงรถนะคะ ต้องมีคนคุยเป็นเพื่อนนางนะคะ นางถึงจะแบบอยู่นิ่งนะคะ ทุกคนนี่ขนาดอยู่นิ่งก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ทุกคน อืมอืมอืม
これ、チキ、チキ、ほら、あ、あ、
ชิกิจังให้ป้าปะป้อน
あ。
อ่าโอ้いい子いい子อยากจะป้อน เหลือเวลาอีกสามสิบนาทีนะคะ
いらないの。あ、あんは。あ。買ってきた。
มาแล้วไปซื้อขนมมา
うん。カードで買った。うん。
โอ้ชิกิจังทำไปไหนจะนะ
<laughs> はいよ。き、き、あ、あ。じゃあ。あ、バカ。
อ้าพี่จัง
払っちゃったよ、おい。
<laughs>
顔についた。
เดี๋ยวเข้ามาข้างในแล้วนะคะ ด้วยการ์ดนะคะของเรา
はい。
แวะกิมาโช
カバンいい？
ให้
トゥーカバンは？
นี่ ทานไปเลย ของเราก็จะมีสิทธิ์เข้ามาก่อนนะคะ ใช่ รถเราเราโหลดไปแล้วนะคะทุกคน
いくつだけでいい。シート、シート。よんじゅうろくえだ。
การขึ้นเครื่องบินครั้งแรกของชิกิจานะคะขึ้น โอ้ เราได้ขึ้นมาก่อนเนาะมันก็เลยไม่มีขนาด ไม่มีเอ่อ ใช่
どうぞ。うん。多分ね、今日
รอนะคะทุกคน การขึ้นเครื่องครั้งแรกของชิกิจังมามารู้สึกว่า ทุกคนเมื่อกี้บีพูดไปอะไรไม่รู้นะ แล้วทีนี้ ไปกดปิดไว้นะคะ ไปกดปิดวิดีโอไว้นะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูชิกิจัง นางอยากยืนอย่างเดียวเลยทุกคน นี่ ชิกิ
え姿今、直接ジョムになれなかったよ、俺が。結局、なあ。手が
ตอนนี้ชิกิจังก็รู้สึกว่ายังไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ในการขึ้นเครื่องบินนะคะ
うん来るどうぞ。
ยังไม่มีปัญหาอะไรในการขึ้นเครื่องบินเลยนะคะ ก็รู้สึกว่าโอเคมากๆเลยนะ คือหม่าม้าแบบรู้สึกเป็นห่วงมากกลัวนางจะเจ็บหูนะคะ
これ入ってるかな。
เพราะบีเคยเจ็บหูครั้งหนึ่งในการขึ้นเครื่องนะคะเดินทางเนาะ
ごめんごめん。
ก็เลย
これ、これ、これ、これ。
อ่ะ ให้ก็เลยที่จะเป็นห่วงนิดนึงนะคะ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าโอเคมากๆเลยนะคะ
これより、これより白のがいいらしい、やっぱ。
แล้วก็ดื้อมากทุกคนอยากจะปีนไปตรงนั้นปีนไปตรงนี้นะคะอ่าอะไรนะบีบอกจะพูดอะไรนะแป๊บนึงนะคะเอ่อเดี๋ยวเราจะเดินทางไป
いや、これで修行行ってどうだ、修行行って、グローバルクラス。
การเราใช้เวลาในเดิน เราใช้เวลา เดินทางไปนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะจากตัวเอ่อจาก
え、どっか去年の大阪は大丈夫だもん。
สนามบินฮาเนดะนะคะ ไปลงที่ซัปโปโรนะคะ หรือว่าเอ่อ
そう言われなかったら。
ฮอกไกโดนะคะ เด็กชิกิจังก็เลย สามารถ สามารถนั่งตักป๊าป๊ามาม่าได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเวลาไม่นานเนาะรู้สึก happy มากทุกคน แต่แบบแอบเหนื่อยนิดนึงเนาะการมีลูกนะคะ ปีก่อนไปเที่ยวนะคะที่โอซาก้านะคะ
偉そうに。
แต่ว่าเราแบบชิกิจังอยู่ในท้องใช่ไหม เราก็รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วนะคะ แต่ว่าพอการที่แบบมีชิกิจังออกมา แล้วรู้สึกเหนื่อยมากกว่า แต่เราก็อยากที่จะไปแล้วก็ happy มากๆเลยนะคะ
テレビが映ればな。
ดูดูชิกิจัง
iPad 持ってくればよかったね。あ、でもダメダメだ。飛行機はダメだから。
ป๊าป๊าเอาสายหูฟังนะคะ ใส่หูนางนะคะ ทุกคนเป็นตุ๊กตาโดเรมอนนะคะ ทุกคนแล้วให้นางฟังแล้วนางก็ตกใจแล้วก็ดูหน้าจอไปด้วยนะคะ ทุกคนคือดีมากล่าสุดหลับไปแล้วค่ะ ทุกคนยังไม่ไปเลยเครื่องยังไม่ขึ้นเลยจะรีวิวเครื่องบินไปด้วยแล้วกันนะคะ ทุกคนเราอยู่เครื่อง Japan Airlines นะคะ แล้วก็เราก็จะมีนี่ภาษาด้วย อันนี้ก็จะเป็นภาษาต่างๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามีภาษาไทยด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะพาเข้าไป ถึงแล้วนะคะฮอกไกโด ถึงแล้ว สวัสดีฮอกไกโด ก่อนเครื่องลงประมาณ สิบ นาทีชิกิจังก็ตื่นแล้วนะคะ ทุกคนคือพอดีมากๆ เวลาขึ้นเครื่องคือนอนนะคะ ถึงฮอกไกโดแล้วนะคะ ทุกคนโอ้โห ชิกิจังเก่งมากเลยนะคะ ตอนก่อน landing นะคะ ทุกคนนางหลับนะคะ พอใกล้ถึงก็ ตื่นนอน เก่งมากเลยชิกิจังจ๊ะ ชิกิจัง โอ้โห คนเก่งสวยจังเลยค่ะ เออ ชิกิจัง นางกำลังตื่นเต้นกับสถานที่ใหม่ๆนะคะทุกคน
ゆうや、あの、フロアがの乗り口のとこにいて。
เราถึงโรงแรมแล้วนะคะ ที่เราอยู่คือตรงนี้นะคะ แล้วก็มี ข้างบนนะคะ มีสปาด้วยนะคะ はい Wi-Fi ね
はい。ルームかな。ルームはまた別かな。
うん、部屋は違うかな。เราอยู่ที่โรงแรมตัวนี้นะคะทุกคน
うんうんうん。
Hotel จอซิตี้นะคะ ชิกิจังอยู่ฝั่งโน้นเดี๋ยวพาไปดูชิกิจังดีกว่า วันนี้เหมือนทำคลิปแบบว่า ติดตามชีวิตชิกิจังหนึ่งวันนะคะ นางสบายดีนะทุกคน ชิกิจัง เดี๋ยวระหว่างรอป๊าป๊าเช็คอินนะคะทุกคน ชิงชิงชิง โอ้โห ชิกิจัง 写真 ชิงชิงชิง ไฮไฮ อยากได้อันนี้เหรอลูก เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพาไปดู ที่ห้องดีกว่าว่าห้องจะเป็นยังไงบ้าง โอเคです。はいはい。かわいい。No no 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 baby นะคะที่นี่นะคะมีตู้แลกตังค์ด้วยอุ้ยคนไทยไหมอีมีไทยอีทาไกอย่างเดียว ที่นี่นะคะก็จะมี rate rate ดีมากเลยนะไทยนะคะทุกคนหนึ่งหมื่นเยนก็ประมาณสองพันนะคะ หนึ่งหมื่นเยนประมาณสองพันเก้าร้อยสามสิบนะคะ อีเจนเนี่ย โอ้โห สุดยอดมากเลยที่นี่ก็จะมี ยู เอส เอ นะคะมีมีเยอะมากเลยอะ เกาหลีจีนมีหมดเลยแล้วก็มีไทยด้วยดีมาก ยูอย่างこれไทยあるโอคานิเชนจิ ดีมากๆเรานะคะ หนึ่งเอ้ยหกหนึ่งเก้านะคะทุกคนนี่โอ้ แล้วก็จะปึ๊บเข้าไป แล้วก็เดินเข้าไปเดี๋ยวพาไปดูในห้องนะคะว่าจะมีอะไรบ้าง โห ชิกิจัง ถึงโรงแรมแล้วนางก็จะ อาบุไนบุไนชิกิ ตอนนี้วีก็มาถึงแล้วนะคะที่ร้าน Sapporo Beer Garden นะคะทุกคนเดี๋ยวกำลังจะเดินไปค่ะถึงแล้วนะคะที่นี่ มีรถไถด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็กำลังจะเดินไปนะคะこれ一緒なの右左ตอนนี้ทุกคนก็กำลังรีบเดินไปนะคะ หนาวจังเลย บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน โอ้ สวยมากเลยค่ะทุกคน จะได้กินของอร่อยแล้วทุกคนหิวข้าวมาก หนาวจังเลยใช่ไหมคะลูก เดี๋ยวเรากำลังถามเช็คอินนะคะ ราคาแล้วก็โต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างใน ว่าจะเป็นยังไงบ้าง มีเพิ่งมาครั้งแรกนะคะทุกคน เข้าไป ชั้นสามนะคะทุกคนที่นี่คือ ห้อยหอ
すごいよ。ロンビア、ロンビアみたいよ。
เออเนี่ย
うん。
เดินเข้ามากลิ่นคือเต็มมากทุกคนนี่ ควันคือแบบว่าขยงมากเลยนะคะ เดี๋ยวดูข้างนอก ว้าว บรรยากาศนะคะ บรรยากาศคือดีมากทุกคนกลิ่นหิวข้าวหิวข้าวมากเลย ส่วนมากมีแต่คนใส่เสื้อขาว ส่วนมากเขาจะแบบเลิกงานแล้วก็มาทานกันนะคะทุกคน นี่โอ้โห my god ข้างในนะคะทุกคนก็จะมีน้ำจิ้มแล้วก็มีถาดนะคะ มีกระทะ ด้วย ครอบครัวเราเดี๋ยวพี่จะถ่ายรอบนอกไม่ดูไม่เยอะ ทุกคนดูชิกิจัง มีเก้าอี้ให้นะคะ แต่ว่าเป็นเก้าอี้ของเด็กโตแล้วนะคะ เดี๋ยวกลัวล้มเนาะ ก็เลยจะเอาแบบนี้นะคะ
今度できる人が、電話で予約はちゃんと。
มาแล้วนะคะ ทุกคนเป็นเบียร์คลาสสิกนะคะ ทุกคนมาถึงนี่เราก็ต้องกินเบียร์นะ ซัปโปโรนะคะ เป็นเบียร์ซัปโปโรนะคะฝั่งโน้น แต่ชิโน่ไม่ดื่มเบียร์นะคะ ชิจังอยู่ตรงนี้ ไอ
はい。じゃあみんないいですか？はい、乾
ไอ มาแล้วนะคะ อย่างแรกนะคะ นี่เลย แล้วก็ผักนะคะ โอ้ ชิจัง โอ้สนุกมากเลยเหรอลูก
イェーイ。ビニール吸うのよ。いいな。次ご飯はこの
โอ้ยทุกคนน่ากินมากเสียงดังมากเลยนะคะในนี้ ชิกิจังก็นั่งเล่นนะคะ ฝั่งโน้นก็หิวแล้ว ไม่พูดไม่จาเลยมาอีกแล้วหนึ่งจาน
あ、ニンニクいうのは全然。札幌ビール園。これ入れようよ。
เดี๋ยวเราจะมาทานครั้งแรกนะคะทุกคน ว่าจะเป็นยังไง อินตาดากิมาส
かわいそう。
痛くないでしょ？อร่อยมาก ไม่คาวเลยทุกคนไม่คาวเลย
あー、
กินมาได้ครึ่งทางแล้วนะคะทุกคนนี่นะนางไม่เคยอิ่มนี่นะคะยูยังอิ่มไปแล้วนะคะหนึ่งคนแล้วก็อุ้มชิกิจังไปแล้วนะคะมีเริ่มจะถอยแล้วนะคะทุกคนอิ่มมากทุกคนเสียงดังมากเลยนะคะใกล้ๆเพราะว่าดื่มเบียร์แบบอย่างอร่อยอร่อยนะคะนี่นะคะทุกคนเราก็กินเสร็จแล้วทุกคนดูกระทะเปลี่ยนไปรอบสองนะคะตอนนี้ชิกิจังก็ Happy มากๆเลย เด็กดีมากๆเลยนะคะ เดินเล่นไปหนึ่งรอบนะคะ ทุกคน บีเหลือสองชิ้นเดี๋ยวบีจะกินให้หมดดีกว่า นี่นะคะ มันเยอะมากทุกคนแต่ว่าอร่อยมาก เรามานะคะทุกคนเราก็ได้ service จากผู้จัดการนะคะ นี่เลย ไอศครีมของที่ร้านนาลิชิจ้าค่ะเรามาที่นี่กินเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็นี่เดี๋ยวมีเมนูเดี๋ยวเอาเมนูให้ดูนะคะ เซตที่เรากินไปนี่ก็คือตัวนี้นะคะ
これでしょキングバイキン、これ。
ทุกคน บุฟเฟ่ต์ですか
ビュッフェ、ビュッフェでしょ。
อ่ะそう
食べ放題でしょ。
นี่นะคะ ทุกคนเราก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ทุกคนこれでしょ
はい。
อ่า อันนี้เราจะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ทุกคนเบียร์ไม่อั้นนะคะ แล้วก็มีเนื้อไม่อั้นนะคะ ราคา ประมาณหนึ่งพันห้า หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ทุกคนต่อหนึ่งคนนะคะ แล้วก็นี่เดี๋ยวมีเปิดนะคะ เวลาสิบเอ็ดโมงสามสิบปิดสามทุ่มนะคะ ทุกคนนี่เราก็จะมีหลายอย่างเลยให้เลือกนะคะ แต่เราเลือกสิ่งนี้ เดี๋ยวเราเลือกอันนี้นะคะ คือป๊าป๊าชอบอันนี้มากมากเลยนะคะ ทุกคน ต่างคนทุกคนก็แบบสนุกกันใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวรอคนขับรถมานะคะ ทุกคนเพราะว่าดื่มเบียร์นะคะ ทุกคนเราก็เลยจะต้องใช้คนขับรถ เพราะว่าเมาแล้วไม่ดื่ม เอ้ยเมาแล้วไม่ขับนะคะ นี่เมาจริงนี่เมาจริง ตอนนี้วีก็กำลังเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้คือเหนื่อยมากๆอร่อยมากๆแล้วค่ะ แล้วก็ลิ้มรสกับการเลี้ยงลูกนะคะ ทุกคนออกทริปกับลูกครั้งแรกเลยนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนวีก็ขอตัวลาไปก่อน ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้วีด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวไว้ดูนะคะว่าพรุ่งนี้วีจะไปที่ไหนนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ มาตาเนบ๊ายบาย